สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้ถูกมากเดี๋ยวสนัทพาไปชมรายละเอียดค่ะ ค่ะวันนี้สนัทพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาชมบ้านขนาดกระทัดรัดนะ บ้านหลังนี้เปิดหน้ากว้างสี่เมตรยี่สิบนะ ความยาว สิบห้าเมตร อ่าบ้านหลังนี้ล็อกเดียวนะ ตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้าน จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้าน อ่าอันนี้จะเป็นในโซนด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านหน้ากว้าง สี่เมตรยี่สิบนะ ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างสี่เมตรยี่สิบคูณสามเมตรห้าสิบนะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านความกว้างอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบคูณความยาวแปดเมตร จะเป็นในส่วนของตัวบ้านนะ ค่ะและบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะ ก็โล่งกว้างมากเลยนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่สี่เมตรยี่สิบคูณสามเมตรห้าสิบในส่วนของเสาระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะเป็นเสาเหล็ก เสาเหล็กขนาดสี่นิ้วคูณสองนะ
เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ
ใช้ทั้งหมดสองต้น และในส่วนของเสาตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นเสาขนาดห้า
เป็นเสาปูนแปดต้น เสาเหล็กสองต้น
นี่โล่งกว้างมากค่ะภายในนะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ความกว้างอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบนะคูณ ความยาวของตัวบ้านก็แปดเมตร บ้านหลังนี้เจ้าของช่วยกันสร้างนะคะ ในส่วนของคานนะคะ ยกพื้นสูงอยู่ที่ ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะคาน อ่ากระเบื้องแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ขนาดของกระเบื้องนะอยู่ที่สามสิบคูณสามสิบค่ะ อ่านี่จะเป็นบริเวณภายใน ในส่วนของโครงสร้างนะคะ จะเป็นโครงเหล็กทั้งหลังเลยนะ คานบ้านนะคะ เหล็กจะใช้ขนาดสี่นิ้วคูณสองและแปบ้านหลังนี้มุงด้วยหลังคาสันไทยค่ะ อ่าภายในจะโล่งกว้างแบบนี้เลย เปิดโล่งแบบนี้เลย หลังนี้ปล่อยโล่งเลยนะคะ ไม่กั้นห้องนะ
นี่ค่ะเจ้าของบ้านก็บอกว่าใช้ตู้กั้นห้องนะคะ
อ่า
หลังภายในนะคะ มีหน้าต่างทั้งหมดสี่ช่องค่ะ
สีที่ใช้จะเป็นสีฟ้านะคะ ทั้งภายนอกภายใน
อ่าเดี๋ยวสานัทพาไปดูด้านหลัง สีภายนอกภายในนะคะ ใช้โทนสีเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นโทนสีฟ้า ตัดขอบเสาขอบคานด้วยสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยสดใสมากๆ
ด้านหลังจะเป็นในโซนของห้องครัวอ่าตอนนี้คุณช่างทำในโซนของห้องครัวอยู่นะนี่ อ่าในโซนของห้องครัวนะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย อ่าคุณช่างฉาบอยู่นะความสูงเท่าไหร่คะนะช่างนี่ สูงเท่าไหร่คะเสา เมตรแปดสิบ อ่าเสาด้านหลังจะสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะก็ไม่สูงมากนะ นี่ เป็นโมเดิร์นสอง step นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นในโซนของตัวบ้านด้านหลังมานี้จะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำความกว้างอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบคูณสามเมตรห้าสิบ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในห้องครัว
ในโซนห้องครัวไม่ได้ยกพื้นพื้นจะต่ำกว่าตัวบ้านนะอ่าภายในห้องครัวก็จะประมาณนี้
อ่าตอนนี้เจ้าของบ้านทาสีอยู่นะ นี่ อันนี้จะเป็นบริเวณโซนห้องครัวนะคะ หลังนี้ ห้องน้ำหนึ่งห้อง อ่าสองเมตรยี่สิบคูณสองเมตร
ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณภายในห้องครัวนะคะ ความกว้างของห้องน้ำจะอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรยี่สิบในโซนของห้องครัวนะคะ ความกว้างอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบคูณสามเมตรห้าสิบ หลังนี้ไม่ได้ตีฝ้านะ ในโซนของห้องครัวนะคะ ก็ slope ลงมานะ ตรงปลายความสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบนะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ บ้านหลังนี้ราคาประหยัดมาก ในส่วนของโครงสร้าง โครงหลังคาห้องครัวนะ จะใช้เหล็กขนาดนิ้วครึ่งคูณสอง อ่าเหล็กก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเหล็กกล่องนะ
อ่านี่จะเป็นภาพโดยรวมบริเวณ ห้องครัวและห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ มองจากห้องครัวไปทางด้านหน้าบ้านนะคะอ่าโล่งกว้างมาก อันนี้นะคะสานะก็มองจากห้องครัวนะคะ ไปทางด้านหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ โล่งมาก
ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณภายในมองจากห้องครัวออกไปทางด้านหน้าบ้านนะคะ ภายในโล่งกว้างแบบนี้เลย
โครงสร้างโครงเหล็กข้างหลังนะคะ ในส่วนของหลังคาเป็นหลังคาสีอลูซิ่งนะ นี่
โซนห้องครัวจะต่ำนิดนึงนะสามารถ ยื่นมือขึ้นไปได้ตรงนี้เลยนะคะสนัดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่าประมาณนี้เลยคุณช่างบอกว่าความสูงด้านปลายนะคะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบ หลังนี้ไม่ตีฝ้านะปล่อยปล่อยไว้แบบนี้เลย อ่าก็จะประมาณนี้นะคะสีทาภายนอกภายในนะคะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยนะสีฟ้า สวยมาก อ่าด้านหลังนี้จะเป็นในโซนของ ห้องครัวและห้องน้ำนะคะก็จะประมาณนี้
ค่ะและในส่วนของหน้าต่างนะก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมสีชา
หน้าต่าง
ความกว้างของหน้าต่างนะคะหนึ่งเมตรคูณความสูงเมตรสิบ
นะคะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะในส่วนของดั้งนะไม่ได้ยกนะคะนี่ปรับระดับตามหัวเสาเอานะคะ เสาที่หนึ่ง สอง สามนะคะก็จะปรับระดับตามเสาเอานะแล้วก็เสาสุดท้าย เป็นเสาในส่วนของห้องครัว หลังนี้ถ้าเกิดว่ายกดั้งนะคะทั้งด้านหน้า และด้านหลังนะถ้าเรายกดั้งนะบ้านจะโปร่งขึ้นไปกว่านี้อีกหน่อย ในส่วนของบ้านหลังนี้ปรับระดับตามหัวเสาเอานะ
ปรับระดับตามหัวเสานะคะก็จะประหยัดเหล็กไปได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะวัสดุบวกค่าแรงช่างเบ็ดเสร็จแบบนี้เลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทอ่าได้แบบนี้เลยบ้านหลังนี้ เจ้าของไม่ตีฝ้านะคะแล้วก็จ้างช่างแค่เฉพาะงานฉาบ เจ้าของบ้านช่วยกันสร้างนะคะหลังนี้เจ้าของก่ออิฐ เทปูนเองนะจ้างแค่เฉพาะงานฉาบนะคะแล้วก็คุณเจ้าของบ้านนะตอนนี้ก็ช่วยกันทาสีบ้านบ้านหลังนี้ก็ประหยัดงบประมาณไปเยอะเลยเบ็ดเสร็จแบบนี้นะประตูหน้าต่างรวมแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งโซนห้องครัวด้วย ประตูด้านหน้านะคะก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะได้บ้านกระทัดรัดแบบนี้เลย ค่ะและสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะสนะก็นำมาให้ชมเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านราคาแสนต้นๆหลังนี้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ